สวัสดีครับ
รายการคุยโวโต๊ะเล็กนะครับ ก็กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งทางแฟนเพจ ThaiSportPlus นะครับแล้วก็ YouTube ThaiSportPlus นะครับ
ครับผม ครับ
อยู่กับผมวิศรุต บำรุงแล้วก็คุณกาบูพาวเพนะครับธีรวิทย์ดีธนาสุวรรณครับ
ครับผมก็วันนี้รับหน้าที่พิธีกรสองท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็ข่าวสารวันนี้ ในวงการฟุตซอลบ้านเราก็อัปเดตวันนี้ต้องบอกว่าเหมือนเดิมนะครับ
ครับ อือฮึ
อัดแน่นไปด้วยโอ้โหต้องบอกว่า แหมความสนุกสนานสำหรับ matchday ที่ 3 ที่ผ่านมาโอ้โหถือว่า
ครับ
ผลการแข่งขันเอ่ยแล้วก็เรื่องราวต่างๆค่อนข้างจะเข้มข้นทีเดียว
แต่ละสัปดาห์ก็เรียกได้ว่ามันเริ่มที่จะมีดราม่าได้พูดถึงนะ
เริ่มมีใช่ครับเริ่มมีเหตุการณ์โอ้ยสัปดาห์นี้ถือว่าหลายคู่
ครับ
ที่ต้องบอกว่าผลการแข่งขันเนี่ยโอ้ยมีพลิกล็อกนิดหน่อย
อืม
อาจจะแบบโอ้แล้วก็แบบเรื่องยิงนาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้ายเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกัน
นะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวไป
เริ่มกันที่อะไรดีครับ
เริ่มกันที่ผลการแข่งขันก่อนแต่ละคู่นะ
ได้ อัปเดตกัน
อ่า
ใน matchday ที่3นะครับที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม
ครับผมเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะครับนี่ครับ
เป็นวันเสาร์นะครับที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา 4 คู่นะ ก็จะ step นี้วันเสาร์ 4 คู่วันอาทิตย์
ครับ
3 คู่นะครับ
ครับผม
คู่แรกนะครับ เรียกได้ว่าเปิดมาก็พลิกล็อกเลยนะ
ก็เรียกว่า ตาม ผลการแข่งขันที่ออกมาเนี่ยโอ้โหถือว่าเซอร์ไพรส์แฟนบอลพอสมควรเลยนะครับก็เป็นคู่เกษมบัณฑิตนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Bangkok BTS โอ้โหที่ต้องบอกว่า Bangkok BTS ครับ ก่อนเริ่มเกมเนี่ยดูจะดีกว่าภาษีนะครับภาษีดูดีกว่า
ครับ อืม
แต่ว่าผลการแข่งขันที่ออกมาครับพี่ออฟ เป็นยังไงบ้างครับ
เรียกได้ว่าถ้าก่อนเกมถามใครเนี่ย
ครับ
ใครจะชนะเนี่ย ผมว่าทุกคนชี้ไปที่ทีมเยือน
อาจจะเอ็นเอียงไปทางฝั่งขวา
นิดนึงอาจจะมีแต้มอะไรเงี้ยถ้าเลือกได้นะ
ครับผม
แต่ว่าผลเนี้ยฟุตซอลก็อย่างนี้นะ
ครับ
ความมันใครเป็นเกษมบัณฑิตนะครับที่ปลดล็อก
ชัยชนะแมตช์แรก
ของฤดูกาล
ในฤดูกาลนี้นะครับ
5-3 นะครับ
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าเป็น 3 เกมที่พวกเขาไม่แพ้ใคร
ใช่
สำหรับสิงห์ร่มเกล้านะครับ
โอ้ถือว่าสตาร์ทมาไม่ธรรมดานะครับแม้ว่าเกม
อืม
ก่อนหน้าเกมนี้จะมี2แต้มแต่ก็ถือว่า
อืม
ยังไม่แพ้ใครก็ถือว่าแหมผลงานออกสตาร์ทได้ดีพอสมควรนะครับ
ครับ ขณะที่ทีมเยือนนี่ 2 เกมยังไม่ชนะใคร ก็เรียกได้ว่าผลงานก็ผิดกันหน่อย
ใช่ครับ
อาจจะเรื่องของ การรวมตัวนะครับแล้วก็มันอาจจะยังจูนไม่ติด
ยัง ใช่อย่างที่พี่ออฟพูดผมว่าค่อนข้างจะดูมีเหตุผลเลยเพราะว่าเรื่องตัวผู้เล่น
ครับ
ในฤดูกาลนี้เนี่ยแหมถือว่ามีการปรับเปลี่ยนนะพี่นิดนิดหน่อยหน่อย
เพราะว่าใน เทปรายการของเราเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเราเชิญพีรพลสัตย์ซื่อมา
ครับผม
ก็มาได้พูดคุยถึงการออกสตาร์ทวันนั้นเกมแรกเขาเสมอกับ ศรีนครินทรวิโรจน์มาเน่ 4-4 นะครับแล้วก็
ครับเสมอน้องใหม่ไป
ก่อนที่จะเจอกับธรรมศาสตร์ก็เขาก็บอกว่าทีมมันยังต้องปรับอีกนิดนึงหลายๆเรื่องเพราะว่าน้องใหม่เปิดด้วยการเจอน้องใหม่ก็มันจับทางไม่ถูกอยู่
ครับ ใช่ใช่ใช่ ดูเกมนั้นเนี่ยดูจะดีกว่าเยอะเลยเพราะว่าได้เล่นในบ้านด้วย
ครับ
หลายๆอย่างองค์ประกอบถือว่าโอ้โห เจอกับน้องใหม่ด้วย ประสบการณ์ที่เรียกว่าน้อยกว่าBTS นี่เรียกว่าเก๋าเกมกว่าเยอะ
ครับ อ่าฮะ
แต่เป็น BTS ที่ต้องบอกว่าโอ้โหวันนั้นกุมความได้เปรียบนะครับนำแล้วก็แต่ว่ารักษาผลการแข่งขันไม่ได้
อ่า ครับ
โอ้ต้องชมน้องใหม่วันนั้นก็ แต่เกมนี้ แพ้อีกครับ ก็ถือว่า
เรียกได้ว่าออกสตาร์ทไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
นะครับ
ต้อง
เขายังมีเกมในมืออีกเกมหนึ่งนะใช่ไหมกับธรรมศาสตร์
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะต้องไป ดูที่ว่าจะไปเจอกันในช่วงไหนในช่วงที่เขา ฟื้นกลับมาหรือยังและจูนติดหรือยัง
ใช่ใช่ตอนนี้การบ้านโอ้โหทีมสตาฟต้องทำการบ้านเรียกว่าเข้มข้นเลยพี่
อะไรทำนองนี้ ครับ มีคู่นี้แหละคู่แรก กีรติจงศรีเสถียรก็มีโพสต์ใน Facebook เรื่องของการโดนข่วน
ครับ <laughs> เป็นไงครับ
ที่เป็นรอยเลย
ครับผม
ก็ทักไปถามเขาบอกว่าโดนใครเขาบอกโดนเพื่อนซีอัมพลศรีละแก้วข่วน
เดี๋ยวปัก
โกรธไม่ได้เขาบอกเพื่อนกันห้ามโกรธ
เพื่อนกัน
แต่ว่าก็จบเกมก็ขอโทษกันไปแต่ว่ารอยเนี่ย
ครับผม ยังคาอยู่เลย
ยังคาอยู่นะตอนนี้
<laughs> ฝากรอยแผลเอาไว้
ครับ
<laughs> เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอ่ะ
เป็นเกษมบัณฑิตที่3เกมไม่แพ้ใครมี5คะแนนตอนนี้ถ
ครับผืม
อว่าออกสตาร์ทคล้ายๆฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลที่แล้วก็ออกสตาร์ท4เกมไม่แพ้ใคร ชนะไป 3เนี่ยดีแบบนี้
ดีแบบนี้แหละ ต้นฤดูกาลเนี่ยประมาณนี้เลย
ใช่
แกเป็นทีมที่แบบว่าแหมถือว่าออกสตาร์ทดีอะ
ครับ
คู่ต่อไปครับพี่ออฟเป็น
อ่า
YFA
อือหือ
วาลิกศรีราชา
อ่า
เปิดโรงเรียนหัวถนนครับพบกับบ้านไกลเรือนเคียงเลย
ครับ อืม
บูเวฟชลบุรีฮะ
อันนี้ดาร์บี้แมตช์เมืองชลนะ
ใช่
ก็แพ้ไป3-5มีจังหวะพลิกไปพลิกมานะ
ใช่ครับเกมนี่พลิกไปพลิกมา
อืม ครับ
โอ้ YFA นี่ถือว่าสตาร์ทเกมได้ดีนะครับโอ้เกมนี้นี่
อืม
ออกตัวไปก่อนเลยครับ
ครับ
แต่ว่าโอ้ต้องบอกว่าเจอความเก๋านะของ
อือหือ
บูเวฟชลบุรีนะครับ
เขาบอกมีดราม่านะคู่นี้นะ
ม
ใช่ไหมีคุณกาโบ
ใบแดงด้วยนะครับผม
นะครับ
ก็ ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ที่สนุกอีกหนึ่งคู่นะครับ
อือหือ ไว้ไป
ก็ยิงกันถล่มเลย
ครับ เจ้าบ้านนี่ชาคิดโรเพชรรัตน์โดนใบแดง
ครับ
เหลืองที่2นะครับแล้วก็ ทีมงานด้วยนะครับคุณคณินศรีจันทร์
ใช่ก็มีถึง2แดงนะครับเกมนี้สมก็เป็นดาร์บี้แมตช์นะพี่
อืม ครับเดือดจริง
เดือดมากๆก็
ๆก็เป็น บูเวฟชลบุรีที่ชนะรวด3เกม
โอ้โหเป็นหนึ่งใน2ทีมที่เก็บ9แต้มเต็ม
อืม อ๋อ ช่วงออกสตาร์ทนะ
ใช่ ขึ้นไปเรียกว่าตีคู่กับจ่าฝูงอย่างแชมป์เก่า
อ่า ครับ
ห้องเย็นท่าข้ามเลยตอนนี้
อ่า
ถือว่าปีนี้สตาร์ทได้ดีนะครับ
ครับ
บลูเวฟชลบุรี
ก็เป็นคู่ที่2นะที่จบไป
ประมาณนี้ ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในคู่ที่3นะครับโอ้โห
คู่ที่ 3นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
คู่นี้พี่อ๊อฟเนี่ยยังไงครับ
การท่าเรือเอ็มเสมอกับราชภัฏเพชรบุรี 3-3
อือหือ
เขาเรียกว่า2คะแนนของการท่าเรือนี่หลุดกระเป๋าไปนะ
โอ้โหในช่วงวิสุดท้ายถ้าใครได้ดูอยู่นี่ต้องบอกว่าโอ้โหช็อกแฟนบอลท่าเรือเลยนะพี่
ก็มี ฮะ
แฟนบอลท่าเรือนี่ช็อกเลย <laughs> นี่ครับ
ตีเสมอ ครับ เรื่องของวินาทีสุดท้ายเนี่ยเป็นปัญหามาตลอด กับฟุตซอลไทย
ครับ ครับ
นะครับก็มี การนำเทคโนโลยี VS มาใช้แล้ว แล้วก็มีปรับด้วยปรับในเรื่องของการอัปเดตการใช้
ใช่ ครับ
ที่ว่า บอลต้องไม่ออกจากเท้าจะดูจากวินาทีเอาดูจากฟังจากเสียง
ให้มันแม่นแล้วก็เที่ยงตรงแม่นยำมากขึ้น
ก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยแต่ว่าแหมฟุตซอลอย่างที่คุณผู้ชมก็ รู้อยู่แล้วคุณลุกไปห้องน้ำคุณกลับมาคุณไม่ได้เห็นประตูนะ
ใช่เพราะว่าเป็นโหต้องบอกว่าฟุตซอลนี่เป็นกีฬาที่ สามารถเกิดประตูได้ทุกวินาทีนะพี่
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็เนี่ยครับอย่างที่ได้เห็นกันไปนะครับ
อือหือ
เป็นโอ้โห ราชภัฏเพชร
ครับ
โอ้โหมาตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมวิสุดท้ายครับตอนไป
ฟอร์มดีนะ อืม
ได้ฟรีคิกเนาะ
อ่าฮะ
เหลือ3วิสุดท้ายนะครับแล้วก็มาตีเสมอได้แบบโอ้โหช็อกเลย
ครับ อืม
ช็อกแฟนบอลท่าเรือเลย
ก็เรียกว่าเป็นแต้มสำคัญจริงๆเป็นการได้แชร์แต้มจากทีมใหญ่
สำคัญ ใช
และเป็นคู่ที่เขาเป็นคู่กัดกันมาในฤดูกาลที่แล้วในเรื่องของการที่การท่าเรือโดนตัดแต้มไป
่ ครับ ใช่
นะครับ
เป็นอะไรที่
ก็เดี๋ยวต้องไปเจอกันอีกทีในเลขที่2
อยากดูเลย
<laughs>
บ้านราชภัฏเพชร
ครับ
แหมน่าจะสนุกนะครับคู่นี้ก็ หลังเกมก็มีดราม่าเล็กนิดหน่อยนะครับก็ประมาณนั้นแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปเจาะอะไรมากเพราะว่ามันเป็นหลังเกมนะเกมมันจบไปแล้ว
อ่า ครับ
ครับผม
ก็จบกันทุกคนก็เพื่อนกันนะไม่มีอะไรแฟนๆก็เข้าพี่น้องกัน
ก็เป็นพี่น้องกัน ครับผม
แฟนๆก็เข้ามาร่วมให้คอมเมนต์กันได้นะครับ
ใช่
ไปสนามไหนไปชมที่ไหนมา
ใช่
ติดใจอะไรอยากจะพิมพ์มาบอกพวกเรา
อยากให้เราพูดถึงอะไรหรืออะไรก็เดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์ไปด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผม
ครับ ทาง Facebook ThaisportPlus นะครับแล้วก็ YouTube ThaiSportPlus นะครับภาษาอังกฤษ
ครับผม
นะครับ คู่สุดท้ายของวันเสาร์นะครับ
ครับผม
สุราษฎร์ธานีปลดล็อกแล้วนะครับเอาชนะ ศรีนครินทรวิโรจน์แอมเบเน่ไป 3-0 คู่นี้
ครับ โอ้
ก็ถือว่า
ไงครับ
มันถึงเวลาของกุ้งสายฟ้าแล้ว
หลังจาก สตาร์ทมานี่โอ้โห สตาร์ทไม่ดีนะครับฤดูกาลนี้อาจจะเป็นเพราะเขาเปลี่ยนสนามด้วยไหมพี่
ไม่ดีนะ ก็มีส่วน
มีผลไหม
มีผลแล้วก็เปลี่ยนโค้ชด้วย
ครับผม
นะครับมี
โค้ชต่อไหม
เข้ามาคุมทีมนะครับ ตัวผู้เล่นก็มีเสริมก็ต่างชาติอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะต้องรอในเรื่องของ
ครับ
จูนที่มันติดอีกนิดนึงนักเตะไทยผมว่ากำลังลงตัวแล้ว
กำลังลงตัวแล้วแต่ต่างชาติที่เข้ามาอาจจะยังเรียกว่า ยังไม่มันยังไม่ลงล็อกพอดีนะ
ครับ
ยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่
อืม
แต่เกมนี้นี่ถือว่าลงล็อกพอดีเลย
อือฮึ
นะครับโอ้โห3-0 3แต้มแรก
ครับ
แล้วก็ไม่เสียประตูด้วย
อ่า
เป็นเกมที่ต้องบอกว่าโอ้โห จริงๆ2เกมแรกนี่น้องใหม่อย่างศรีนครินทร์วิโรจน์ถือว่าเล่นดีมานะครับ
อือฮึ
เกมนี้มาเจอสุราษฎร์ที่ต้องบอกว่า
ครับ
comeback ฟอร์มเก่ง
อือฮึ
กลับมาก็เอาชนะไปได้นะครับ
นะครับ เป็น4คู่ ของวันเสาร์นะครับที่จบลงไปครับขณะที่วันอาทิตย์ที่25พฤษภาคมนะครับ
ครับ
จ่าฝูงแชมป์เก่าครับวันนี้ร้อนแรงไม่เลิกราเลยนะครับ
นี่ครับจับเสื้อมาหน่อยครับนี่ครับนี่เสื้อพอดีเขาให้มาขายนะครับฝากผมมาขายใคร นี่ครับจับเสื้อมาหน่อยครับโอ้โหเป็นไงครับ
บุกไปเอาชนะราชนาวี 9-0
ราชนาวีเกมนี้เปิดบ้านครับ เจอกับแชมป์เก่าอย่างห้องเย็นท่าข้าม เรื่องขุมกำลังนี่ไม่ต้อง เรียกว่าเวทนี่โอ้โห
คนละไฟต์กันละคนละรุ่น
คนละเวทเลยเพราะว่านักเตะส่วนใหญ่ของราชนาวีนี่ต้องบอกว่า ตัวเก่าๆนี่ก็ลงไม่ครบด้วย
ครับ
แล้วก็ชุดที่ดันขึ้นมาเนี่ยโอ้โหผู้เล่น ดาวรุ่งหลายๆคนก็ถือว่ายัง แหมมาเจอกับ ห้องเย็นท่าข้ามนี่อาจจะดูว่ายังเร็วไปหน่อย
อืม
แล้วก็อาจจะทีมพวกเขายังจูนกันไม่ติดด้วยแล้วก็ดันมาเจอกับทีมใหญ่โอ้โห
ครับ อือ
เกมก่อนหน้านี้เล่นในบ้าน2เกมเนี่ย แพ้มา2เกมแล้วเพราะว่าเกมแรกไปเจอกับราชภัฏเพชร
ครับ
โอ้โหเจอเด็กเข้าไป
อือหือ
เร็วทุกตัวเกมนี้มาเจออาวุธหนักอีกโอ้โห
อ่า
นี่ครับอาร์มชาวลาแบบนี้โอ้โหเกมนี้
ครับ ต้านไม่อยู่จริงๆนะ
ต้านไม่อยู่ครับเพราะว่าโอ้โหอาวุธแกเยอะจริงๆนี่แล้วก็เป็นสลาวุธ
ต้านไม่ไหว เออ ครับ
นี่ครับบาสเหล็ก นี่เจ้าดะนะครับโอ้โหยิงกันแบบว่าโอ้โหแชร์กันเยอะนะครับ
เรียงหน้ากันยิงประตูไม่มีแฮตทริกนะครับ
เรียงหน้าคันยิงประตูไม่มีครับ
มี 2ลูกเยอะที่สุดสราวุธ
ใช่ครับมี2 ลูก
นะครับ
แล้วก็อาร์มชวลามั้งครับน่าจะไม่ผิด นี่มีหลายอัน
ราชนาวีก็ขาด2กำลังหลักไป
ครับ
ที่ไปติดภารกิจนะฟุตบอล 6คนชิงแชมป์โลก
ครับผม ครับ
เดอะแบกวิภูสนะ
เดอะแบกใช่ครับตัวบัคของราชนาวี
แล้วก็ วรการนุชละอวรการนี่ติดโทษแบนข้ามปี3นัดติดนี่คือเกมสุดท้ายแต่ว่าเขาไป
ครับ
ติดภารกิจตรงนั้นพอดี
ก็ยังไงอยู่ก็ไม่ได้ลงอยู่แล้ว
ก็ยังไม่ได้ลงอยู่ดี
ครับผม
นะครับ ก็ถือว่ากากระอ่วนไปหน่อยโดนไป9ลูก
ใช่ ใช่ ถือว่ามันหลุดใน ไป สตาร์ทมาเนี่ยตอนแรกยื้ออยู่
ครับ
ช่วงต้นเกมเนี่ย
อืม
ดูว่ายังพอยื้อได้ค
อืมื
อซื้อว่าเสียประตูให้มันช้าที่สุด
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดไม่เสียเร็วเนี่ยโอกาสที่จะไหลเนี่ยมันก็ไม่แน่เหมือนกันก็อาจจะแต่พอครึ่งแรกเนี่ย
ครับ
มันจะมีจังหวะที่ ลูกเตะมุมมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อือหือ
ลูกสองหรือลูกสามเนี่ย แล้วไปเตะมุมแล้วมันเข้าไปเลย
เออ
มันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าโอ้โหลูกนั้นเสียง่ายไปหน่อย
เออ
พอเสียง่ายไปหน่อยเนี่ยเกมมันก็เลยเหมือนกับ นักเตะพอโดนหลายๆลูกเนี่ยเกมครึ่งแรกน่าจะ 3-0
ครับ
แล้วพอครึ่งหลังเปิดมาเนี่ยแป๊บเดียวเองไม่ถึงนาทีมั้งถ้าผมจำไม่ได้ช่วงต้นเกมเนี่ยโดนเพิ่มเลย
อืม อ่า
มันก็เลยเหมือนแบบโอ้โหสตาร์ทมาเนี่ยแทนที่จะแบบเอ้ย ลงมาแบบบีบโค้ชบีบแผนลงมาเนาะพี่มันก็จะแบบว่าเอ้ยเสียให้มัน
ครับ
เล่นเกมรับให้มันรัดกุมขึ้นหน่อย
อ่า
ดันไปเสียเร็ว
พอเสียเร็วก็
คราวนี้ขบวนมันก็เลยแบบ
อ่า ไปกันใหญ่แล้วคราวนี้
ไปกันใหญ่
อ่า
ครับ
เป็น3แต้มเต็มนัดที่3ของห้องเย็นท่าข้าม
ใช่ครับผม
คุณกาวเรียนไปแต่ว่าแต้มเท่ากันแต่ประตูได้เสียดีกว่าตอนนี้
ครับ
พวกเขายังไม่เสียประตูเลยนะห้องเย็นท่าข้าม
เป็นทีมเดียวเลยครับ
ไม่รู้ว่า เกมต่อไปไวเฟจะยิงได้หรือเปล่านะเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
ให้โค้ชโอมาคุยหน่อย
หา ตอนนี้หาทีมที่ยิงท่าข้ามให้ได้ก่อนเพราะว่าแกยังไม่เสียประตูให้ใครเลย 3เกมผ่านมานอกจากการชนะ3แต้มเต็มเนี่ย9คะแนนเต็มเนี่ยเก็บ3แต้มทุกเกมแล้วก็ไม่เสียประตูแม้แต่เกมเดียวเท่ากับว่า
ครับ อือหือ อืม อือหือ
นอกจากเกมลุกเขาที่ยิงเยอะแล้วเนี่ย
อืม
เกมรับเขาเนี่ยโอ้โหกลายเป็นตอนนี้ยังไม่เสียประตูนี่มันเป็นโอ้โหถือว่าจุดเด่นขึ้นมาอีกจุดหนึ่งนะครับเสียประตูยากแล้วก็เกมลุกก็
ครับ อ่า
ผลงานดีด้วย
ใช่
นะครับ
ก็เป็นจ่าฝูงไปนะครับของ matchday ที่3นะครับสำหรับห้องเย็นท่าข้าม คู่ที่2นะครับวันอาทิตย์ธรรมศาสตร์เซเรียนม้าศึก
ครับ
เริ่มจะคึกแล้วนะ
ครับผม
เปิดบ้านเอาชนะแบ็คเพิร์ลยูไนเต็ดไป3-0
<laughs>
ก็เรียกได้ว่า เป็นการปลดล็อก อีกทีมหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ในนัดที่3นะครับจิรวัฒน์สอนวิเชียรกลับมาเฉิดฉายอีกแล้ว
กลับมา comeback กลับมาแมตช์นี้ครับ มาเรียกว่าโอ้โหยกระดับ
อืม
เกมของทางด้านธรรมศาสตร์ให้ มีความเรียกว่า มาเล่น อย่างโอ้โหต้องบอกว่าเพราะว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยเป็นการจังหวะ Control เกมให้มันอยู่ในมือเนี่ย
ครับ
แหมออกบอลเอ่ย
อืม
เพื่อนก็มีตัวที่เรียกว่ามันมีดึงจังหวะ
อืม
เล่นช้าเล่นเร็วเนี่ยแหมถือว่าแกบอลสมองนะครับก็เกมนี้
อ่า
comeback กลับมาเราช่วยให้ธรรมศาสตร์เอาชนะแบ็คเพร์ลไปคู่นี้เจอกันทีไร มันทุกครั้งนะครับถือว่าใส่กันสุดตลอด
ครับ
นะครับเป็นทีม
แบล็คเพร์ลยังไม่ชนะใครเกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้น
อืม ผมมองว่า
ต้องบอกเป็นคำถามเลยนะพี่เป็นคำถามให้กับทีมงานสตาฟเลย
อ่าฮะ ครับ
อย่างเกมที่เจอกับ การท่าเรือ
อืม
ASM เกมนั้นเนี่ย3แต้มอยู่ในมืออยู่แล้ว
อือฮึ
นำอยู่ 2-1 วิสุดท้ายครับ
ครับ อืม
เจออิทธิชาประภาพันธ์
อ่า
ยิงตีเสมอ โอ้โหแบ่งแต้มออกมาจากแบ็คเพร์ลได้ในบ้านเลยครับตอนนั้นก็เลยทำให้แบ็คเพร์ลเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
โอ้ยังสตาร์ทมาเนี่ยแหมมันยังกระท่อนกระแท่นอยู่นะพี่
อืมสามเกมผมว่ามันพลาดเป้าไปนะ
ออกสตาร์ทไม่ดี
พลาดเป้าไป อ่า
ถ้าไม่ตาม ไม่อาจจะ
อาจจะต้องรอจังหวะอีกนิดนึงครับฟุตบอลฟุตซอลเปลี่ยนโค้ช
ครับผม
อาจจะต้องให้เวลาสักนิดนึง นะครับแต่ว่าอย่านานนะ
โอ้ มีแต้มเดียวนะพี่แบ็คเพร์ล
ครับจากสามนัด
โอ้โห
หล่นไปอยู่ในโซนท้ายตารางนะตอนนี้นะ
ลองสุดท้ายเลยครับ
อืม
อยู่บนหัวราชนาวี
ครับ
ครับ
คู่สุดท้ายของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นนทบุรี ปลดล็อกชัยอีกหนึ่งทีมนะครับเปิดบ้านเอาชนะเอสแบคนอร์ทกรุงเทพ4-2
ครับ
คู่นี้มีลูกยิงมันๆให้ได้ชมนะถ้าใครได้ชมไฮไลท์กันมานะ
ใช่ ครับผม โดยเฉพาะลูกแรกนะผมมองว่าโอ้
อ่า
ลูกแรกนี่ผู้รักษาประตูครับ ใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูครับยิงสวยมากๆนะครับ
ครับ
ผู้รักษาประตูของทางด้าน นอร์ทกรุงเทพ
ธนกรโมกุลทศ
โอ้โหใส่ลูกนั้นนี่ หายเลยครับเสาแรก สุดสวยครับประตูขึ้นนำนะพี่
ครับ ประตูขึ้นนำประตูขึ้นนำ
แต่ว่าหลังจากนั้นครับ
อือฮึ
โอ้เกมมัน
ก็เรียกได้ว่าเป็น moment ของนนทบุรีที่เกมวันนั้นเขาต้องการชัยชนะอย่างยิ่งเลยนะ
ครับ
มันทุกอย่างมันพอเหมาะพอเจาะกับการที่
ได้
เขายังไม่ชนะใครมาสองเกม
ครับ
แล้วนัดนี้เขามาเปิดบ้านเจอน้องใหม่ ซึ่งไม่มีทางเลือกแล้วที่พวกเขาต้องเอา3คะแนนให้ได้
แล้วนนทบุรีเนี่ยเป็นอีกทีมที่ <laughs> เวลาเล่นในบ้านกับนอกบ้านนี่
อือฮึ
ค่อนข้างต่างกันครับพี่
อ่า
เวลาเขาเล่นในบ้านเนี่ยฟอร์มเนี่ยผีแบบโอ้โหผีเข้าเลย
ครับ
เหมือนเกมแรกถ้าผมจำไม่ผิดเจอกับ ชลบุรีบลูเวฟ
อืม
เกมนั้นเนี่ยโอ้โหบลูเวฟเกือบไม่รอดครับ
อ่า
น่าจะเบียดชนะ3-2นะผมจำไม่ผิดโอ้เกมนั้นนี่บลูเวฟมาเยือนนนทบุรีพึ่งพิฆาต
ครับ อือฮึ
เกือบแล้วเกือบไม่รอดออกไป นี่แล้วก็มาปลดล็อกได้ชัยชนะนัดแรกของพวกเขาในเกมนี้เจอกับน้องใหม่โอ้แต่น้องใหม่จริงๆนำก่อนด้วยนะ
อ่าฮะ อ่า อือหือ
นำก่อนด้วยแล้วก็พวกเขาเนี่ยอาจจะด้วยแผนการเล่นเนี่ย
ครับ
ดูจะไปเน้นเกมรับเยอะไปหน่อย
อือหือไม่ว่าจะเจอใครก็ตามนะ
มันเลย ใช่ครับแล้วพวกเขาเนี่ยได้ประตูที่ต้องการคือขึ้นนำปุ๊บ
อ่า
ไปเล่นเกมรับที่ต้องบอกว่า เขาเชื่อแหละว่าเกมรับพวกเขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นแหละ
อือหือ
แต่เกมเนี้ยมีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะ
อืม
เลยไปเสียประตูโอ้ ไปเสียประตูตีเสมอกลับมาแล้วก็มาโดนนำ
ครับ อือหือ
สุดท้ายประตูที่4โดนจังหวะ เล่น power play
ครับ
แล้ว ออกมาโดนยิงไกลเบียดเสาเข้าเลยก็ 4-2 เป็นชัยชนะนัดแรกของผึ้งพิฆาต
อือหือพลาดไปหน่อยนะอ่า อ่าฮะ อืม
นนทบุรี
ครับ
นะครับ
ก็เป็นทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับใน matchday ที่ 3หัวตารางมี2ทีมเท่ากันนะ9คะแนนห้องเย็นท่าข้ามแล้วก็
ครับ
เวฟชลบุรี
ครับผม
นะครับไล่เรียงลงมาก็ตามกันไปเรื่อยราชภัฏเพชรบุรีการท่าเรือ
ครับ
นะครับ ขณะที่ท้ายตารางนะครับ เป็นแบ็คเพิร์ลยูไนเต็ด นะครับแล้วก็ราชนาวีนะครับ
แล้วก็ Bangkok BTS
แบงคอก BTS อีกหนึ่งทีม
มีอีกหนึ่งมีหนึ่งแต้มนะราชนาวียังไม่มีแต้ม
ก็เรียกได้ว่าปีนี้เริ่มจะมีทีมระดับกลางๆ
นะครับ สอดแทรกขึ้นมา
ทะยานขึ้นไปข้างบนแล้ว
แต่ก็ยังถือว่าเป็นช่วงต้นฤดูกาลนะพี่
ครับ
ยังถือว่าแหมก็ต้องรอดูกันอีกยาวๆนะครับ
อือหือ
ครับ
เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ ทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์หน่อยทีมงานเขาคัดกันมาแล้ว
ครับผม ทีมงาน
อาจจะ คิดว่าน่าจะถูกใจท่านผู้ชม นะครับ
<laughs> ไม่มากกันน้อย
เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะครับ
ครับผม
เป็นคนนี้นะ
ครับ
ธีรวัฒน์แก้ววิไล ผู้รักษาประตูจากเย็นนะครับก็มีจังหวะสลับ ไปพักด้วย
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็ลงมา
เอาสำรองลงมาเอา เจ้าแต้มลงมา
ครับ
แต่ว่าก็
ก็ถือว่า เขาเรียกได้ว่าคงมาตรฐานอยู่แม้ว่าจะเจอทีมที่ อยู่ข้างล่างกว่า
ครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะผมมองว่าเป็นหนึ่งคนที่ทำให้ห้องเย็นท่าข้ามเนี่ย
นะครับ
ยังไม่เสียประตูให้ใคร ก็ถือว่าถ้าเขาเนี่ยยังแหมเล่นฟอร์มแบบนี้ครับ
ครับ
โอ้โหก็อาจจะกินห้องเย็นท่าข้ามไม่ง่ายนะครับทีมที่เจอต้องทำการบ้านเยอะๆใช่ไหมครับ
อือฮึ
<laughs> นี่มีกูรูนี้
เดี๋ยว matchday ที่4จะแข่งกันในกลางสัปดาห์นะพรุ่งนี้
ครับ เป็นครั้งแรกนะครับครับเป็นกลางสัปดาห์แรกเลยที่แข่งกันนะครับก่อนหน้านี้เสาร์อาทิตย์ตลอด
แล้วก็วันพฤหัส ครับ อือฮึ นะ
ครับ
ครับนี่เป็นผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมที่ทีมงานเราคัดเลือกมานะครับ
ครับผม
คนต่อไปครับ เป็นตัวรับนะครับพานุวัฒน์มลีเลาะจากสุราษฎร์ธานี
ครับ
คนนี้นี่ แข็งแกร่งอาจจะดูบางแต่ว่าแข็งแกร่งเท้าหนัก
ครับ
นะครับ ก็ถูกเรียกติดมาเป็นแข้งเกมมารับไป
อ่า
คนที่3นะครับเป็นตัวเป้านะครับไคโออาเมด้า
ครับ
จากเกษมบัณฑิต
เกมล่าสุดนี่เป็นไงครับ
เขาทำประตูไป2ประตูนะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นตัวเป้า
แหม
ที่เข้ามาแทนที่ ตัวเก่าได้เป็นอย่างดีเลย
ครับ ก็ถือว่ามาเติมเต็ม แหม
ไซส์พอกับลวนโกเมสอ่ะทรงเดียวกัน
ครับ สไตล์คล้ายๆกัน
นะครับสไตล์คล้ายๆกัน ก็ถือว่า
แต่เขาไม่คล้ายกัน <laughs> อ๋อหยอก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 แหม
ตรงเป้าที่ เสียไป
ถือว่าแก้ตรงจุด
แค่ตรงจุดเกาถูกที่คัน นะครับ
<laughs>
ผลต่อไปครับ
นี่ครับผู้เล่นจากนนทบุรีนะ
เลือกจากนนทบุรีมา
เราเลือกจากนนทบุรี ส่วนใหญ่นี่มาจากผู้เล่น ทีมที่เก็บชัยชนะนัดแรก เกือบทั้งนั้นเลยนะครับสุราษฎร์ธานีแบบนี้
ครับ
เกษมบัณฑิต
ธนโชตินะ
ครับ
จันมี
อืม
นะครับก็เป็นเกมรู้สึกจะเป็นฤดูกาลแรกของน้องเขาด้วย ในฟุตซอลไทยลีกถูกดันขึ้นมา
อืม เพิ่งดันขึ้นมาเพราะว่านนทบุรีอ่ะฤดูกาลเนี้ยใช้ผู้เล่นดาวรุ่ง
ครับ
ที่แบบ ดันขึ้นมาค่อนข้างหลายคนเหมือนกัน
ก็หลายๆทีมอย่างที่คุณกาโวเรียนไป
ครับ
ใช้เด็กเพราะว่า ต่อไปเนี่ย ทีมชาติไทยเขาจะมี U16 กับ U19 ทีมชาติไทย
ครับผมอืม นี่
เข้ากฎ AFC เขาจะต้อง AFC จะทำทัวร์นาเมนต์เกี่ยวกับเด็กขึ้นมาแล้วคล้ายๆกับ U17 U20 ของฟุตบอลชาย
อืมครับ
ทีนี้เราก็เริ่มสร้างแล้ว
เริ่มสร้างแล้ว
หลายๆทีมก็สอดคล้องไปเอาเด็กขึ้นมา
ก็รีบเตรียมตัวแล้ว
เรียบเตรียมตัว
ครับเตรียมความพร้อมครับ
ถือเป็นโอกาสที่ดี ครับ
โหดูขาเลย <laughs> นี่เด็ก ถือว่าแหมร่างกายใช้ได้นะครับ
ผลสุดท้ายครับ
ครับ
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคนนี้
ไม่พูดไม่ได้เลยครับ
คุณจิรวัฒน์สอนวิเชียรกัปตันทีมธรรมศาสตร์เซเรียน
ครับ
เขามีลูก turn ลูกยิงลอดขาด้วยเลย
คลาสสิกครับคนนี้
ครบเครื่องนะ
ถือว่ากลับมาโอ้โห นี่ครับ comeback กลับมาช่วยธรรมศาสตร์สตาเลียนโอ้ให้
ครับ
โอ้แล้วมาถูกแมตช์ด้วยนะ ผมมองว่าเขามาถูกแมตช์พอดีเลยนะครับเป็นโอ้โหเรียกว่าเป็นตัวพลิกเกมเลยไฮไลท์เลยคนนี้
ครับ
ได้จิรวัฒน์สอนวิเชียรมา
ก็ ถือเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้ทีมชนะด้วยแหละนะ
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผลการแข่งขันแล้วก็
นักเตะยอดเยี่ยมครับผม
ทีมยอดเยี่ยม นะครับ
สามารถติดตาม TSP ThaisportPlus ทาง Facebook YouTube TikTok และ Line Official TSP ThaisportPlus ติดต่อโฆษณาได้ทาง